ยินดีต้อนรับเกษตรกรทุกท่าน วันนี้เราสองคนจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเว็บไซต์ที่พวกเราตั้งใจพัฒนาขึ้นมาใหม่
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรในการจัดหาซื้อผลิตภัณฑ์ตราพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ของแท้ใกล้บ้านท่านครับ
โดยเว็บไซต์ที่เราตั้งใจพัฒนาขึ้นมานั้นคือ ตามหาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ใกล้บ้านท่านค่ะ
ซึ่งมีการออกแบบให้มีการใช้งานที่ง่ายมากๆเลยครับ ส่วนหน้าตาและวิธีการจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage ของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์หรือจะเป็นปุ๋ยน้ำแพนโกตาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ก็ได้ครับ จากนั้นคลิกที่ลิงก์หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยครับ
เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ จะพบกับผลิตภัณฑ์อยู่ สอง ตัวด้วยกันค่ะ ก็คือปุ๋ยน้ำแพนตาโก และสารปรับปรุงดินตราพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ซึ่งจะมีวิธีค้นหาอยู่ สอง แบบด้วยกันค่ะ ก็คือให้เลือกระบบ nearby คือคลิกตรงนี้ เพื่อค้นหาร้านค้าที่ใกล้เราที่สุด หรือจะเลือกเป็นค้นหาผ่านจังหวัดและอำเภอโดย คลิกตรงนี้เพื่อหาจังหวัดและอำเภอ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
เดี๋ยวเป้จะลองวิธีแรกให้ดูนะครับผม เลือกที่ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำแพนตาโกครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่มตามหาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ได้เลยครับ เพื่อดูว่ามีร้านไหนที่อยู่ใกล้เราที่สุดครับ
อ่ะ เราเจอร้านชิดเจริญค่ะน้องเป้ อยู่ใกล้เราเพียง สี่จุดเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง จะคลิกปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้ เพื่อดูเส้นทางไปยังร้าน หรือจะคลิกปุ่มโทร เพื่อโทรไปสอบถามร้านค้าก่อนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ไหนลองค้นหาสารปรับปรุงดินกันบ้างดีกว่าครับ เลือกเป็นผลิตภัณฑ์สารปรับปรุงดินตราพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ และเลือกเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอคำม่วง จะพบร้านไซงามการเกษตรที่มีจำหน่ายสารปรับปรุงดินของเราอยู่ครับ จากนั้นเลือกที่ปุ่มสามเหลี่ยมเพื่อดูเส้นทางครับผม หรือจะเลือกปุ่มโทรออกเพื่อสอบถามกับทางร้านก่อนได้เลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับการตามหาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ใกล้บ้านท่าน หากเกษตรกรท่านไหน มีข้อสงสัยในการใช้ระบบนี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ